โอเคครับงั้นหนึ่งสองสามยวโป้งก็ได้ครับกดไลค์รยุโป้งอ่าเรียมดีดีดีว่าตอนนี้ไปตามปล่อยโตเลยนะงเหรอันนี้กระนัดประมาณสองเดือนได้บ้างเนี่ยโอเคอันนี้วิดีโอครับค่อยๆอได้ครับพ่อ โอเคครับโอเคนี่แหละครับถ่ายให้เปนวิดีโอเลยวิดีโออยู่ครับไปไหนอะครับถ่ายเงี้ยีเดินด้วยดีค่ะ เกดกลัวอะไรนี่ไปไหมนะไมามาด้อยลูกไม้มาต่อเลยไปเถอวเลยเอาไปใส่เองข้ามเจอแล้วถ่ายเงี้ยมีเดินด้วยดีจ้ ถ่านย่าด้วยถ่านย่าอี่กองตัวละตะก้อนนะตะก้อนนะตะก้อนจะเป็นตูนสพกันี่คือทำไมลุกแล้วเขาตานไปแล้วใช่มีตองเร็ยบไม่มีใครร้อนเลยแล้ว โอ้ยนั่นแหละเดี๋ยวมาให้สวยป่ะหันมาทางนี้สวยป่ะใช่ทานั่งไม่ได้ท่านั่งไม่กุลสตรีอะไรแบบนี้เออ